เริ่ม คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปีห้าหกครับผม อุปกรณ์สามชิ้น ตัวรถด้านหน้าผานพวนแล้วก็ผานบุกนะครับ เครื่องดีมาก ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ อ่า ไม่ได้เก็บงาน ราคาเปิดไว้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องดีมาก ระบบไฮดีนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปีห้าหก อุปกรณ์สามชิ้น ด้านหน้าผานพวนแล้วก็ผานบุกนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเครื่องสวยนะครับผม น้ำไม่ดัน ไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมๆไม่ไอไม่ดันนะครับ หางไม่กระตุกนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขายตามสภาพ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ราคาก่อนปรับสภาพนะครับ ขายตามสภาพไปก่อนนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สามชิ้น ด้านหน้าผานพวนผานบุกเบิกนะครับผม เครื่องดีเกียร์ดี ระบบไฮดีนะครับ เอาไปเก็บสวยนิดนึง อ่า รถจะดูดีนะครับ อ่า จะพาไปดูผานพวนนะครับผม นี่ครับ ผานพวน สองสี่หก เอฟ นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ผานสามก็ตาช้างนะครับ แต่เจ้าของเดิมทาสี อ่า ทับเฉยๆครับผม สภาพสวยครับ ผานไม่หักไม่ดำนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขายตามสภาพนะครับผม ก่อนเก็บงานนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สามหกสี่ศูนย์ หกศูนย์แปดห้า นะครับ ห้าศูนย์ มีให้เลือกมากมายหลายคันนะครับผม